โดนแล้วโอ้
Non-stop mix.
เยอะไม่ถนัดเลยครับผมเป็นคนใช้ซ้าย สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเจมส์เบ็ดบินจาก channel AjFrogTV เช่นเคยนะจ๊ะวันนี้นะครับมาเจอมาเจอกับน้าเจมส์อีกรอบเป็นไงสว่างไหมสว่างไหมจากคลิปอาโทรสัมภาษณ์ความรู้สึกงวดที่แล้วที่ผมบอกว่าเอ้ยหลอดไฟมันเหมือนจะช็อตจะช็อตจะช็อตนะครับผมก็เลยไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับตอนแรกใช้ไฟสีส้มนะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีขาวชอบตอนก่อนผมใช้สีส้มเพราะว่าแสงมันสวยพอไปมาสีส้มแม่งร้อนเว้ยวันนี้เลยซื้อสีขาวมาดูนะครับแต่แบบไอ้เหี้ยมันสว่างแบบสว่างเวอร์สว่างแสบตานะครับเราจะไม่บอกไอ้ยี่ห้ออะไรเพราะเขาไม่สนับสนุน <laughs> โอเควันนี้มาเจอมาเจอกับน้าเจมอย่างนี้วันนี้ก็นี่ครับนี่นะครับก็คือมารีวิวรอกเปิดเบอร์เช่นเคยนะครับตัวนี้เป็นเจ้า AntaresDc สองพันสิบหก หมุนขวารอบเจ็ดนะครับจริงๆอ่ะน้าเจมาเปิดไปแล้วหนึ่งชุดนะสำหรับหมุนขวารอบเจ็ดนะครับแต่ทว่า เราตัดคลิปไม่ทัน <laughs> ตัดคลิปไม่ทันเบอร์มันเต็มก่อนเออก็เลยก็เลยไม่ได้ลงนะครับดังนั้นก็จะมา ไปไปมาๆเนี่ยผมก็ลืมไปว่าไอ้ตัวหมุนขวาผมสั่งมาแล้วดันสั่งมาซ้ำอีกอ่ะไม่เป็นไรเปิดแม่งสองตัวเลยแล้วกันแต่ตัวเนี้ยเปิดถูกกว่าตัวนั้นด้วยเนื่องจากมันมีรอยขนแมวอยู่พอสมควรนะครับสินค้ามันเป็นสินค้ามือสองครับเราจะได้มาสภาพเท่ากันทุกตัวไม่ได้นะครับดังนั้นอ่ะเดี๋ยว Open Box กันถึงจะเป็นมือสองมีอะไรบ้างไปดูสิ่งแรกที่เจอนะครับใบประกัน Eastern มีเอกสารนะครับไดอะแกรมต่างๆให้นะจ๊ะมีกระเป๋าหนังให้นะครับสไตล์รอกท็อป Antares ใหม่เอี่ยมเลยมีบล็อกถอดแขนและที่อ่าที่แปะกันสายลื่นให้นี่และนี่คือพระเอกของเรานะครับเจ้า Shimano AntaresDc สองพันสิบหก หก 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 โอ้โห Echo ไม่มีกูใส่เองก็ได้ <laughs> โอเคนะครับก่อนอื่นอย่างที่ผมบอกมันเป็นสินค้ามือสองเราจะให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับก่อนอื่นต้องมาดูตำหนิกันเลยผมที่ผมพยายามทำเป็นคลิปเนี่ยผมขี้เกียจถ่ายภาพเวลาถ่ายภาพมันถ่ายหลายรูปเกินไปผมเหนื่อยนะครับเป็นคลิปนี่แหละอธิบายได้ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับโอเคมาดูกันเลยครับตำหนิแรกอย่างที่ผมบอกครับขนแมวครับขนแมวจะมีบริเวณนี้บริเวณนี้จะมีรอยขนแมวนะครับอารมณ์เหมือนแบบฟู่บ่อยมั้ง แกะ แกะบ่อย ฟู่แล้วก็แกะแกะแกะเนี่ยครับบริเวณนี้จะมีรอยขนแมวนะครับแต่มันก็ไม่มีผลกับการใช้งานครับอย่างที่ว่ามันคือสินค้ามือสองจะให้ใหม่บิ๊กปิ๊งไปซื้อมือหนึ่งเถอะครับเออมือหนึ่งก็แพงกว่านะจ๊ะ แล้วก็ดูมุมอื่นนะครับมุมอื่นยังสวยนะครับ นี่แล้วก็มีตำหนิตรงนี้นิดนึงเนี่ยบริเวณนี้นิดนึงนะครับนี่ตรงนี้นิดนึงจุดหนึ่งที่เหลือยังโคตรสวยนะครับแล้วลื่นมากชิปหมุนเดี๋ยวเนาะหมุนแค่นี้ยังดังเลยได้ยินเปล่าไม่รู้นะไมค์มันดูดไหม อ่ะเดี๋ยวเรื่องชิปเราไป test นอกสถานที่กันไปดูว่ามันวีดไหมไป สวัสดีครับวันนี้ก็มาออกมา test ชิปนอกสถานที่กันนะครับกับเจ้าตัวนี้ฟึ่ง AntaresDc สองพันสิบหก ที่เปิดเบอร์กันนะครับ เหตุผลที่ต้อง test ก็เพราะว่ามันเป็นรอกมือสองนะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าชิปมันทำงานดีแค่ไหนนะครับแต่เจมต้องเอามา test ก่อนที่จะเปิดเบอร์นะครับเดี๋ยวจะผลจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอชมเราก็มาเริ่มฟังเสียงชิปกันนะครับจะรู้ว่ามันทำงานปกติไหมนะครับผม โอ้โห วิดนั่นได้ระยะครับผม หมุนค่อนข้างลื่นเลยครับแต่อาจจะมีเสียงนิดๆตามสไตล์รอบสูงนะครับตัวนี้เป็นรอบเจ็ดอ่ะเดี๋ยวลองฟังอีกไม้หนึ่ง โอ้ยเข้าป่า ลื่นจนกะไม่ได้เลย ไม้หนึ่งไม้สุดท้ายละ จะทำให้รู้ว่าเอ้ยมันวีดจริงๆและได้ระยะจริงๆนะครับผมเทสแล้วใช้งานได้แน่นอน โอ้โห โอเคนะครับมาลุ้นเบอร์รอกเทพในราคาหลักร้อยกัน โอ้แล้วโอ้ เยอะไม่ถนัดด้วยครับผมเป็นคนใช้ซ้าย นี่ ปลาเค็มปลาเค็มปลาเค็มนี่นะครับปลาเค็มกับกระดีมีเฮโอ้กัดทีเดียวสีถลอกเลยเป็นไง ไหนๆก็มา test ชิปแล้วขอแวบตกปลาหน่อยแล้วกัน หลอดแห้วแล้วนะจ๊ะนี่นี่ ยังไง test ไป test มาได้ปลากินด้วย <laughs> ก็ว่างๆครับก็ไปตีเล่นที่บ้านนั่นแหละครับมีหมายอยู่ก็พอขำๆไปครับผมโอเคสภาพโดยรวมก็สวยมากนะครับผมตีให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องรอยขนแมวนะครับเพราะมันเป็นธรรมชาติของรอกโครเมียมอยู่แล้วนะครับจะมีรอยขนแมวตรงนี้ย้ำอีกทีนะจ๊ะ แล้วก็มีตำหนิแค่ตรงนี้นะครับโดยรวมยังสวยใช้งานได้ยาวๆนะครับวันนี้ด้วยความที่ว่ามันมีรอยขนแมวนะเจมแม่งเปิดถูกเว้ยเออแต่ก่อนเปิดเบอร์ละสองร้อยกว่าวันนี้วันพิเศษนะครับนะเจมอารมณ์ดีอีกอย่างเราเปิดซ้ำด้วยนะครับคือเปิดไปแล้วแต่มาเปิดอีกรอบนะครับก็จัดไปตัวนี้นะครับขอแค่เบอร์ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทโอ้โห ฟังไม่ผิดแล้วครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับลุ้นรอกราคา สองหมื่นสี่พัน คุณพระโอเมก้าไอ้นะเจมมันบ้าไปแล้วใช่ไหมมันทำไมใจป้ำขนาดนั้นเอาหนึ่งร้อยแปดสิบมาลุ้นรอก สองหมื่นสี่พัน ยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะครับถ้าท่านจองห้าเบอร์ นะครับห้าเบอร์นะเจมลดให้เหลือเพียงแปดร้อยห้าสิบบาทโอ้โหยิ่งถูกเข้าไปใหญ่รอกตัวตั้ง สองหมื่น รอกในฝันของนักตกปลาหลายๆคนทำไมนะเจมเปิดให้ถูกเช่นนี้โอ้โหทั้งหล่อทั้งใจดีคุณพระโอเมก้า <laughs> รออะไรเลยจ๊ะรุ่นเลขท้ายสองตัวล่างนะครับงวด อา สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับสำหรับลูกค้า YouTube นะผมย้ำแล้วย้ำอีกนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ YouTube นะครับให้ท่านเลื่อนดูคลิปนี้เจ็ดนะจบนะให้เลื่อนเลื่อนไปตรงคอมเมนต์ YouTube จะเขียนข้อความทำนองว่าใครสนใจร่วมลุ้นรอกเทพในราคาหลักร้อยสามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยจ้านะครับจุดสำคัญเนี่ยอยู่ในคำว่างวดนะครับนะงวดเขียนว่า สิบหก มีนาคม สองห้าหกสองท่านสามารถร่วมลุ้นได้เลยโอ้ยชอช้าง <laughs> ท่านสามารถร่วมลุ้นได้เลยนะจ๊ะโอเคสำหรับใครที่ยังไม่เป็นแล้วก็มี ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ทักมาถามหรือโทรมาถามได้นะครับขอสงวนสิทธิ์ในเรื่องของคนที่เล่น Facebook หรือ ไลน์ นะครับคือถ้าไม่เล่น เฟซ เนี่ยไม่เล่น เฟซ ไม่เล่น ไลน์ เนี่ยเราก็ไม่รู้จะติดต่อกันยังไงจะส่งจดหมายคุยกันก็ใช้เรื่องอยู่ <laughs> โอเคนะครับสรุปเลยนะครับเบอร์ละหนึ่งร้อยแปดสิบจองครบห้าเบอร์ลดเหลือแปดร้อยห้าสิบอ่ะถ้าจองสิบเบอร์ผมลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อย อ้าวลุ้นเลขท้ายสองตัวล่างนะครับงวด สิบหก มีนา สองห้าหกสอง ลูกค้า YouTube คลิกลิงก์แล้วมาลุ้น AntaresDc สองพันสิบหก กันนะครับเออก่อนจะไปฝากประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับ Channel AjFrogTV ของเรานะครับครบ สองหมื่น Subscribe นะเจมรอแจกเหยื่ออยู่นะจ๊ะทุกท่านที่มาคอมเมนต์แรกรับไปเลยเหยื่อฟรีทั้งหมด ห้าสิบ คลิป ห้าสิบ รางวัลดังนั้นนะครับช่วยกันดันให้ถึง สองหมื่น sub อยากได้ปะล่ะ อยากได้ก็ช่วยกันเม้นช่วยกันแชร์ช่วยกันคอมเมนต์แชร์ไปให้ถึง สองหมื่น sub ให้ได้เราจะได้เริ่มแจกทั้งทีของแจกนะเจมเยอะมากโอ้เยอะแบบโอ้เป็นภูเขาอะอยากแจกอะอย่างน้อยห้าสิบคลิปห้าสิบรางวัลต้องมีนะครับตอนนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะเจมด้วยไปแล้วสวัสดีครับ